เธอไม่ต้องทำอะไรที่มันมากมายให้กันหรอก เธอไม่ต้องพยายามทำตัวแบบตามที่ใครบอก แค่เป็นเธอที่รักฉันอยู่ข้างๆกันตลอด คนที่ไม่เคยทิ้งกันไป
มันยังคงมีอะไรที่เราต่างต้องเรียนรู้กัน มันก็มีในบางวันที่เราอาจไม่ค่อยเข้าใจ
โอเคไหม ถ้าฉันขอเธอห้ามทิ้งกันไปไหน ไม่ว่านานเท่าไรจะเหมือนเดิม อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รัก ที่รักคำที่ไม่เคยให้ใคร ที่รัก ที่รัก ฉันรักเธอหมดหัวใจ
อยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอ
ได้จูงมือเธอเดินเรื่อยไป ทั้งตัวและใจยกให้เธอ นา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 ที่รักที่รักนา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 
วันเวลาทำอะไรเราไม่ได้หรอก ไม่ต้องกลัวว่าอะไรพาฉันไปหรอก เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่ฉันจะยอม อยู่นิ่งๆก่อน แค่ให้ฉันกอด
อาจจะกวนกวนเธอบ่อยๆ อาจจะมีซนๆเยอะหน่อย อยากให้เธอทนทนฉันหน่อย อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รัก ที่รักคำที่ไม่เคยให้ใคร ที่รัก ที่รัก ฉันรักเธอหมดหัวใจ
อยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอ
ได้จูงมือเธอเดินเรื่อยไป ทั้งตัวและใจยกให้เธอ นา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 ที่รักที่รักนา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 อยากจะเรียกเธอดังๆว่าที่รัก ที่รักคำที่ไม่เคยให้ใคร ที่รัก ที่รัก ฉันรักเธอหมดหัวใจ
อยากตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอ
ได้จูงมือเธอเดินเรื่อยไป ทั้งตัวและใจยกให้เธอ
สวัสดีครั
ขอบคุณคร บ สวัสดีคร
บั
บ
ซีพฤกษ์ครับ
ครับผมนุนิวชวรินทร์นะครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณทาง TikTok มาก ๆ เลยนะครับ ที่เชิญพวกเราสองคนมาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ได้มาร่วมโชว์ด้วยครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับ
ใช่ครับผมก็ลำดับถัดไปนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับที่ได้รางวัลนะครับผมก็เดี๋ยวมาร่วมลุ้นผลประกาศรางวัลไปพร้อมกันครับ TikTok Award 2022 ครับ
ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักแสดงดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งปี 2022 เจ้าของบทบาทคุณฮิรันจากละครใต้หล้า ตัวชาย คุณชายตัวร้ายที่ใครๆก็รัก ตัวตึงรังสิตไบรท์นรภัทร